การทำคลิปนะคะ เราจะต้องเรียนรู้จากกูรูต่างๆนะคะ แล้วก็ลงมือทำ ลงมือฝึกทำนะคะ การที่เราจะทำคลิปได้ออกมาดีสมบูรณ์แบบนั้น ในช่วงแรกๆคงเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ แต่หากเรารู้จักฝึกฝน ด้วยการลงมือทำ ด้วยการฝึกพูด ฝึกพัฒนาคลิป ฝึกตัดต่อนะคะ คุณเชื่อไหมว่าทุกสิ่งเริ่มต้นจากการที่เราลงมือทำแน่นอนค่ะ เมื่อเราลงมือทำปุ๊บ ไม่ว่าจะเป็นโหมด slow motion โหมดเร่งความเร็ว โหมดพากย์เสียง โหมดเปลี่ยนพื้นหลัง โหมดที่ทำให้พื้นหลังมีความสว่างขึ้นหรืออ่าแก้ไขพื้นหลังให้มีการเคลื่อนไหวหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราลองฝึกทำแล้วนะคะ เราจะมีพัฒนาการและเหมือนกันค่ะ ถ้าเราฝึกพูดฝึกทำในทุกๆวันนะคะ ทุกอย่างก็จะสั่งสมเป็นประสบการณ์ในการพัฒนาตนเองในแต่ละวันของเรานั่นเองนะคะ ในการทำคลิปยาวคุณควรที่จะพูดให้ช้าลงหน่อย เพื่อที่จะให้ระบบเขานำโฆษณาเข้ามาจัดวางได้ง่ายขึ้น ใครที่พูดเร็วอยู่นะคะ อาจจะยังไม่รู้เทคนิคนี้นะคะ ถ้าเราพูดช้าลงและพูด หรือทำคลิปให้มีความยาวที่อยู่ระหว่าง สี่ นาทีหรือ หก นาที จะมีโฆษณาเข้าถึง สาม ตัว นั่นก็คือโฆษณาตอนหัวเรื่อง โฆษณากลางเรื่อง และโฆษณาที่มีรายได้มากที่สุด นั่นก็คือโฆษณาตอนปิดท้ายนั่นเองนะคะ ถ้าคลิปของเรามีคุณภาพ มีเสียงที่ช้า มีภาพที่คมชัด แล้วก็มีเนื้อหาดึงดูดความน่าสนใจ ระบบเขาก็จะให้รางวัลเราโดยการนำเหรียญมาให้เรานั่นเองนะคะ และก็ถ้าเนื้อหาของเราเป็นที่น่าติดตาม ก็จะมีผู้คนมากดไลค์ กดหัวใจ และกดแชร์ รวมถึงคอมเมนต์ของเราในคลิปในโพสต์ของเรา และนั่นก็คือที่มาของการที่เราจะมีรายได้ในการทำคลิปนั่นเองนะคะ ดังนั้นใครที่พูดเร็วอยู่ลองนะคะ ลองฝึกพูดให้ช้า พูดให้ชัด พูดให้น่าดึงดูด อ่า เป็นที่มาของการพัฒนาคลิป และก็ถ้าสำหรับใครที่ไม่ว่างเลยใช่ไหม ไม่ว่างออกมาทำคลิปแบบนี้ ทำคลิปแบบบ้านๆ กวาดขยะดับห้อง ถูพื้น ตากผ้าซักผ้า เราสามารถถ่ายนะคะ และก็นำมาพากย์เสียงทำเป็นคอนเทนต์ได้หมด และระบบก็ชอบการพากย์เสียงมากด้วยนะคะ คือสังเกตจากช่องของตัวเอง เวลาลงคลิปยาวนะคะ ถ้าเกิดการพากย์เสียงเนี่ย เหรียญไหลดีกว่าการที่นั่งพูดซะอีก บางครั้งการนั่งพูดแบบนี้ในที่เดิมๆมุมเดิมๆ ระบบก็จะจดจำเราไปแล้ว เราอาจจะไม่ค่อยสร้างสรรค์ แต่ด้วยเนื้อหาที่แปลกใหม่ทุกๆวันนะคะ อยากให้ระบบพิจารณานิดนึงนะคะ ว่าเราออกมาทำในทุกๆวันนะคะ ดังนั้นนะคะ การที่เราลงมือทำนะคะ ต่อให้เราเรียนสักล้านอาจารย์นะคะ ถ้าเราไม่ลงมือทำไม่ปฏิบัติจริง เราจะไม่รู้เลยว่าการตัดต่อเป็นยังไง พากย์เสียงเป็นยังไงนะคะ เสียงชัด วิดีโอของเราชัดไหม ดูนะคะ ดูผลตอบรับในการทำ ในการพัฒนาตัวเองในแต่ละวันของเราไปนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะ มันคือจุดเล็กๆนะคะ ที่อยากให้ทุกคนพัฒนาไปด้วยกันนะคะ ถ้าเราลงมือทำบ่อยๆ เราจะมีความชำนาญ จะสามารถหามุมกล้องหาไอเดียอะไรใหม่ๆ มาเพิ่มในคลิปวิดีโอเราได้แน่นอนนะคะ คุณคิดดูว่าถ้าเราไม่ส่งงานในระบบเนี่ย ยอดเหรียญลดนะคะ ถ้าเราลงไม่สม่ำเสมอ ยอดเหรียญก็ลด การเข้าถึงก็ลดนะคะ ช่องการมีส่วนร่วมของเราก็ลด นี่แหละค่ะ เป็นที่มาของการที่เราทำไมถึงต้องทำอย่างสม่ำเสมอด้วย ฝึกฝนทำอย่างสม่ำเสมอ พัฒนาวิดีโอของเรา พัฒนาคอนเทนต์ของเรา ซึ่งนำมาซึ่งเหรียญหรือรายได้ในอากาศแน่นอนนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็พัฒนาตัวเองไปด้วยนะคะ ในการฝึกฝนการใช้เครื่องไม้เครื่องมือโทรศัพท์ ใช้แอปต่างๆนะคะ ก็นำมาอะเดปกันนะคะ เพื่อให้ได้คลิปที่น่าสนใจน่าติดตามนะคะ อย่าลืมนะคะ ต่อให้มีคนสอนร้อยคน ถ้าเราไม่ลงมือทำมันก็ไม่เกิดผลแน่นอน ดังนั้นนะคะ เรียนรู้มาแล้วลงมือทำลงมือปรับให้ คลิปวิดีโอของเราดีมีคุณภาพและก็เป็นที่สนใจกับเพื่อนๆหลายๆคน หรือผู้ที่ไม่ติดตามเยอะที่สุด และก็ระบบเห็นอะไรของเราใหม่ๆ ระบบก็จะนำส่งดีแน่นอนนะคะ เชิงสร้างสรรค์เข้าไว้นะคะ ทำคลิปให้ดึงดูดเข้าไว้นะคะ ทุกคนค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ข้าวปุ้น และข้าวปุ้นก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนให้ฝึกฝนและก็ลงมือทำออกมาแบ่งปันนะคะ ใครผ่านมาข้าวปุ้นก็จะให้กำลังใจหมดทุกคนแน่นอนค่ะ สู้ๆไปด้วยกันนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ